บ้างครับ
จริงๆแล้วนี่มันเพิ่มทั้งประเทศไทย
ครับ
เพิ่มทั้งทั่วโลกนะครับแล้วก็เพิ่มทั้งจันทบุรีด้วยนะฮะ
ครับอืม <chuckles>
ไม่น้อยหน้านะครับ จันทบุรีเราเนี่ย ในส่วนของต้นเดือนเอาแค่อำเภอเมืองเรานี่นะฮะ
ครับ
ต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยติดเชื้อประมาณสิบสองคนนะฮะแต่ณวันนี้หกสิบห้าคนครับ
ครับ อืม ครับ
มากกว่าเดิมประมาณห้าเท่า
ห้าเท่าอืม
ห้าเท่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าทั้งจันทบุรีเองทั้งกรุงเทพเองเพิ่มขึ้นแน่นอนนะเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมาท่านปลัดก็มีนโยบายนะครับว่า
ครับ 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 ครับ
ต้องต้องต้องเน้นความเข้าใจในเรื่องนี้ให้มากขึ้นเพราะว่าโควิดกำลังมาแล้ว
ครับ อืม
ท่านเน้นในเรื่องของการฉีดวัคซีน
ครับ
การฉีดวัคซีนเนี่ยผมคิดว่าท่านใดที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนต้องฉีดนะครับ
ครับ
ตั้งแต่หกเดือนขึ้นไปฉีดได้หมดแล้วนะครับนะครับเรามีวัคซีนเฉพาะของแต่ละกลุ่มอายุนะฮะ
อืมครับ ครับ
เน้นในเรื่องหกเดือนถึงสี่ขวบเนี่ยอันนี้ต้องฉีดเลยเพราะว่าเขาไม่เคยได้รับวัคซีนมาเลย
ครับ อืม ยังไม่มีภูมิอะไรเลย
ยังไม่มีภูมิเลยผมว่าเป็นแล้วอันตรายครับเป็นแล้วลงปอดแล้วอันตรายมากนะครับแล้วก็อีกส่วนอื่นๆผมว่าทุกอายุฉีดได้หมดเลย
ครับ อา ครับ ครับ อืม
ท่านใดที่ฉีดแล้วก็ขอให้มาฉีดเข็มกระตุ้นเข็มที่สามเข็มที่สี่
ครับ อืม
นะครับถ้าเกิดเกินสี่เดือนแล้วนะครับ
ครับ
เข็มสองเกินสามเดือนแล้วเข็มสามเกินสี่เดือนแล้วนี่ผมมาฉีดเข็มกระตุ้นได้เลย
ครับ อืม
นะครับก็การฉีดไม่ต้องห่วงนะครับว่าวัคซีนจะไม่พอ
ครับ
กระทรวงสาธารณสุขกรมควบคุมโรคบอกมาแล้วครับว่ามีเพียงพอครับ
มีเพลง <chuckles>
ขอให้ท่านมานะครับแล้วก็การฉีดวัคซีนฉีดได้ทุกโรงพยาบาล
ครับ อืม
ฉีดได้ทุกโรงพยาบาลท่านอยู่ที่ไหนฉีดที่นั่น
อืม
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลรพสตก็มีให้ฉีด
ครับ อืม
ท่านฉีดได้เลยนะครับฉีดได้ทุกที่เลย
อืม ครับ
ส่วนของเรานะครับโรงพยาบาลปกเกล้าเราเนี่ยในวันจันทร์เนี่ยเราจะฉีดเด็ก
ครับ อา
ที่แผนกเด็กนะครับส่วนวันอังคารเราจะฉีดผู้ใหญ่
ครับ ครับ
นะที่ตึกประชาธิปกชั้นสองอันนี้เราก็เปิดฉีดทุกตลอดนะฮะ
อืม ครับ
คือปริมาณก็ก็ไม่มากมายเราคิดว่าเราเปิดตรงนี้ได้แต่อนาคตท่านก็อาจจะให้นโยบายว่าอาจจะต้องเปิดฉีดทุกวันในอนาคตแล้วก็ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงเรียกว่ามีวันสำคัญมากเราก็อาจจะมีการจัดสัปดาห์ในช่วงวันสำคัญ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
นะครับไม่แน่นะครับเร็วๆนี้เนี่ยโควิดเนี่ยรัฐบาลอาจจะประกาศยกระดับยก
<chuckles>
ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งอะไรเงี้ยนะระดับหนึ่งเป็นระดับสองอะไรเงี้ย
ขึ้นมาอีกอาครับ ครับ
ท่านต้องฟังข่าวนะว่าช่วงนี้นี่ค่อนข้างเยอะมากจริงๆครับผม
ครับ คือชาวบ้านก็สงสัยว่า ทำไมช่วงนี้มันกลับมาเพิ่ม
ก็ก็มีหลายอย่างนะครับก็หนึ่งก็คือในส่วนของของของฤดูหนาวอ่ะ
ครับ อา ฤดูหนาว
คือฤดูหนาวเนี่ยผมว่าโรคไวรัสเนี่ยโรคทางเดินหายใจมันเป็นมากอยู่แล้ว
ครับ อืม
ตัวนี้ก็เป็นไวรัสชนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มากับลมหนาวเนี่ยแหละครับลมหนาวนี่ทำให้ทำให้เชื้อโรค
ครับ อืม เชื้อมันอยู่ในอากาศได้นาน
ถูกต้องครับได้มีการกระจายมากขึ้นติดต่อได้เร็วขึ้นประกอบกับว่าตัวโควิดเองเนี่ยเขาก็ต้องปรับเปลี่ยนสายพันธุ์ของเขาอยู่เรื่อยๆแหละครับ
<chuckles> ครับ อา ครับ อืมเขาพัฒนาตัวเองขึ้นแล้ว
ให้ติดได้ง่ายขึ้น
<chuckles>
แต่ข้อดีคือไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่แต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่าพอมันติดมากๆขึ้นคนที่มานอนโรงพยาบาลนี่มากนะฮะ
อา ครับอืม ครับ อืม ครับ
ของเราเนี่ยฮะโรงพยาบาลปกเกล้าเนี่ยนะฮะคือจริงคนไข้หนักก็ต้องมาที่ปกเกล้าทั้งหมดแล้วครับคือคนที่ใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยเมื่อเมื่อต้นเดือนนะฮะมีรายเดียว
ครับ ครับ อา
วันนี้มีห้าราย
มี ห้า ราย
มีห้ารายนะที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ แล้วก็ลงปอดนี่ประมาณอ่าประมาณแปดราย
อืม ครับ
นะครับ ก็คืออีกอีกอีกสามรายนี่คือใส่เรียกว่าออกซิเจน cannula ก็คือต้องให้ออกซิเจนตลอดเวลานะครับ
ครับ
ก็คือลงปอดแล้วอะ
อืม ครับ
ปอดมันแลกเปลี่ยนอากาศไม่ดี เพราะงั้นต้องใช้ออกซิเจนความเร็วสูงที่จะใส่เข้าไป
อืม ครับ
ครับเรียกว่า high flow นะครับ แล้วก็ใส่ท่อช่วยหายใจถึงห้าคน
อืม
ผมว่าเยอะมากนะครับ
ครับ
คือคนติดเชื้อมากนะฮะ
ครับ
วันหนึ่งหนึ่งนี่ก็ติดเชื้อในส่วนของจันทบุรีนะครับติดเชื้อประมาณหนึ่งร้อยถึงสองร้อยรายต่อวันนะครับ
ครับ ต่อวันอืม
ขนาดนี้มีที่ต้องรักษาอยู่ประมาณเกือบห้าร้อยรายนะครับที่ที่เป็นโควิดอยู่กำลังรักษาอยู่เนี่ยห้าร้อยรายนะครับ
อืม ครับ เออ
คือคือเวลาที่เราจะรู้ว่าอะไรที่เกิดขึ้นมันจะมีอยู่สามส่วนหนึ่งคือ
ครับ
agent คือตัวเชื้อโรค
อืม ครับ
สองคือ host ก็คือเรา
อืม ตัวเรา
สามคือสิ่งแวดล้อม
อืม
สามตัวนี้นะครับทำให้เกิดโรคหนึ่งนะฮะตัวตัวเชื้อโรคที่มันปรับเปลี่ยนสายพันธุ์ไปทำให้ติดเชื้อได้มากขึ้นสอง
ครับ
host ตัวเรา
ครับ
อ่าพอเวลาเปิดประเทศแล้วใช่ไหมฮะเราก็อาจจะ
อืม กิจกรรมทางสังคม <chuckles>
อ่าอาจจะไม่ต้องใส่แมสบ้างบางทีอาจจะทานข้าวด้วยกันบ้างไปสังสรรค์บ้าง
อา ครับ
อาจจะลดการล้างมือลงบ้างอะไรเงี้ยนะคือคือเรามีการผ่อนคลายตัวเองเพราะงั้นตัวเรา
อืมครับ ครับ ครับ
มีส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะงั้นก็ต้องระวังนิดหนึ่งในช่วงนี้นะฮะ
อืมครับ ครับอา
โดยเฉพาะการเปิดปากส่วนใหญ่จะเปิดปากตอนทานข้าวเพราะฉะนั้นตอนทานข้าวถ้าไม่จำเป็นก็อาจจะไม่ต้องรวมกลุ่มกัน
อืม ครับ อืม ครับ
นะครับในห้องมิดชิดอย่างนี้นะฮะคือถ้าถ้าเป็นข้างนอกเนี่ยเวลาท่านเดินท่านอาจจะไม่ใส่แมสได้ออกกำลังกายอาจจะไม่ใส่แมสได้แต่ว่าทานข้าวเนี่ย
อืม อืม ครับ ครับ
ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะต้องแยกทานข้าวนะครับแล้วก็อยู่ในที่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 โล่งแจ้งอะไรเงี้ยคือนี่อันที่สองใช่ไหมอันที่สามคือสิ่งแวดล้อม
อืม ครับ ครับ ครับ
ก็อย่างที่ว่าฮะท่านต้องพยายามหลีกเลี่ยงการที่เข้าไปอยู่ในสถานที่
ที่แออัด
แออัดใช่ไหมฮะบางทีตอนนี้คอนเสิร์ตก็เริ่มมาแล้วอะไรเงี้ยนะครับ
อาครับ <laughs>
ถ้าท่านเป็นที่แออัดมากๆก็ท่านก็อาจจะมีโอกาสติดได้นะอยู่ในรถอย่างเงี้ยนะครับรถโดยสารรถประจำทางอะไรเงี้ยเพราะว่าสามส่วนนี้แหละครับ
ใช่เออ ครับ อืม ครับ
ก็ท่านอาจจะต้องกลับมาเรียกว่าเคร่งครัดกันมากขึ้นหน่อยในช่วงนี้ครับ
ใช่